แฮงอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็บ่แช่นานนะนะคะ
มันดับไว
ค่ะ
ความโมโหมันก็มีอยู่นะ เราปฏิบัติ แต่มันจะดับไว แต่ก่อนมันบ่ดับ มันหลายวันมันก็เอามาเก็บคือเก่า
แม่นค่ะ
อันนี้มันไม่ไว้นาน
ค่ะ
โกรธแล้วมันก็ดับ ดับแล้วก็แล้วไปเทื่อหน้าโกรธมันก็ดับอีก
ค่ะ
มันก็แล้ว
ค่ะ
ความโกรธนี้จะมีตลอดไปจนโน้นจนถึงที่สุดมันจั่งเบิด แต่มันจะดับไวขึ้นไวขึ้น
แม่นค่ะ
นั่นแหละ
แต่รู้สึกว่าถ้าบ่พอใจนี่มันก็สิแบบกุ้มๆๆ ในใจอะ แล้วก็พอเบิ่งไป เบิ่งไป เบิ่งไป มันก็รู้สึกว่าคลายไป คลายไป แล้วก็ยังบ่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันหายตอนใดล่ะค่ะ เอ๊ะ พอกลับมาอีกที เออ มันคือเบาลงแล้วเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ การปฏิบัตินี่จะเจริญขึ้น เขาจะเจริญ เขาจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยัง ทุกวันนี้ของหนูก็เหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่เขาจะพัฒนาไปแล้ว
แม่นบ่ เออ คะแม่
ค่ะ บ่ต้องกังวลว่า โอ้ย เฮาคือบ่ได้ปฏิบัติ เฮาคือบ่พัฒนา มันพัฒนาอยู่ของมันอยู่แล้ว เขาพัฒนาของเขาข้างจิตข้างในน่ะ มันมีกำลังแล้ว เขาพัฒนาของเขาไปเองแล้วนะ บ่ต้องคิดหยัง อันเก่านั่นแหละ เสริมสวยก็ระลึกรู้ว่าเสริมสวย ทำงานก็ระลึกรู้ว่าทำงานอยู่
อันนี้ลูกชาย
ค่ะ สาธุค่ะลูก เจริญ เจริญ จับมือ จับมือ
บอกให้ตาให้ยายสั่งเลย
จับมือกัน ค่ะ จับมือกัน เราจับมือกันนะ ขอให้ลูกเจริญเจริญนะ สุขภาพแข็งแรง เจริญเจริญนะ ใหญ่ขึ้นมาได้เป็นที่พึ่งของแม่นะ นะ เจริญนะ
ฟิว คุณแม่เด้ อันนี้หนู ซุมเฮาสิพากันไปไหว้พระธาตุพนม
จ้า จ้า โชคดีเด้อลูกเด้อ ของลูกนี่เหมือนว่าเขามีกำลังอยู่แล้ว ก็ทำงานตามปกติ เลี้ยงลูกไปตามปกติ เวลาอาบน้ำก็รู้สึกตัว นี่แหละคือเก็บ แปรงฟันก็ให้รู้สึกตัว ถูบ้านอยู่รู้สึกตัว พูด นี่แหละปฏิบัติแล้วนะ
นั่นแหละค่ะแม่ ตอนหนูเป็นแรกๆนะ หนูยังว่า หนูจนอุทานขึ้นมา โอ้ อันนี้บ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อันนี้แล้ว หนูเห็นแล้ว หนูเห็นพระธรรมแล้ว
มันบอกไผบ่ได้อะ
นี่ เออ นี่แหละเข้าถึงแล้วนี่เห็น พอเห็นเพิ่นขึ้นเลย ขึ้นเลยนี่แหละธรรมะกับธรรมะ นะ เจริญ เจริญนะลูกนะ เจริญ นะ เจริญ ลูกเจริญแล้วนะ เพราะลูกนี้มีแต่เจริญฝ่ายเดียวแล้วนะ บ่ลงแล้วคือเจริญขึ้นนะ
แม่นติแม่ชี
แม่น แม่นค่ะ แม่น เจริญขึ้น จะเจริญขึ้นโดยเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้ปฏิบัติ แต่เขาปฏิบัติอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็เห็นแน่หลุดแน่ เห็นแน่หลุดแน่
มันก็เป็นธรรมดา มันก็เป็นแบบนี้ของมันตลอดไป มันจะเห็นบ้างหลุดบ้าง นี่ นี่ ท่านนี้ก็เหมือนกัน เห็นบ้างหลุดบ้าง เห็นบ้างหลุดบ้าง ต่อไปก็จะไวขึ้น ไวขึ้น ไวขึ้น ไวบึ้มเลยล่ะ
โอ้ สาธุคุณแม่เอ้ย
นะลูกนะ
ค่ะ
เออ เอาพลังให้กันแล้วนี่เห็นไหม ได้พลังเลยเด้อ เอาพลังให้เลยเด้อ นะ สุดยอดละนะ
แม่หนูมาเมื่อนี้ พ่อกับแม่เพิ่นมานำ แต่ว่าหนูอะ
ไม่มีบังเอิญ ไม่มีบังเอิญค่ะ ไม่มีบังเอิญ
คุณจรน่ะ คุณจร
คุณจรน่ะ คุณจร คุณจรเอาจนได้ <laughs> โอ้ยค่ะ สุดยอดค่ะ ขอให้ลูกเจริญนะ ร้านเสริมสวยก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สุดยอดมาก <laughs> เห็นไหม มาพบกัน เห็นไหม
ค่ะ
เจริญนะ ไปนี่เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม ธรรมะก็ให้พัฒนาขึ้นนะ ทางโลกก็ให้เจริญ แล้วค่อยพบกัน
ค่ะ
แล้วค่อยพบกัน
ค่ะ
เมื่อถึงเวลา
ค่ะ
เมื่อถึงเวลานะ เมื่อถึงเวลาค่อยพบกัน เอาพลังไป สุดยอดค่ะลูก เจริญเจริญเด้อ ลูกก็ให้ได้เป็นที่พึ่งของแม่ เจริญเจริญ มีจักคน
สั่งเอาเลย มีแต่ลูกชายสองคน
โอ้ย ค่ะ สุดยอดค่ะลูก มีโอกาสก็มาหาแม่นะ อมรินทารามเด้อ
นั่นแหละ ค่อยว่าอยาก สิมีโอกาส
เวลาอยากบวชเณรบวชหยังก็มานะ มาที่วัดแม่ก็ได้เนี่ย
ม.2 ค่ะ
เด้อ
ฟิวสั่งรถไป
มีโอกาสก็มาหาแม่ มาหาแม่เด้อ อมรินทาราม นี่แล้วมากับแม่นี่ เฮามีบุญร่วมกันได้นี่ มันจังได้เจอกัน อ้าย คนนี้เบิ่งก็ฮู้จัก เข้าถึง เข้าถึงกันและกัน
เข้าถึงบ่คุณแม่
เข้าถึง
อันนี้นะ อันนี้แม่ชีแต๋วบ่คะ
แม่ชีหอมจันทร์นะ แม่ชีแต๋ว
โอ้ แม่ชีแต๋ว โอ้ อันนี้เพิ่นอันเคียงบ่าเคียงไหล่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ ตั้งแต่อันที่อันแม่ยังมี
จ้า ผมอยู่นะ จ้า เนาะ จ้า
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งตลอด เพิ่นเห็น
หนูเบิ่งตั้งแต่แม่นะ เริ่มไลฟ์เข้ามา เอ๊ะ ว่ามันคือเจ้าของเป็นแท้นะ แต่บ่รู้ว่าสิถามเขาจังใดนะ พิมพ์ก็บ่ได้ว่าเก่งนะนี่นะคะ
เข้าถึง เข้าถึงธรรม
ไปแล้วนะ
พระอาจารย์ของเฮานี่นะ พระอาจารย์ของเฮา <laughs> นี่แหละพระอาจารย์ของเฮา
เริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกที่คุณจรจะมา
ค่ะ
จ้ะ เอาไปของเจ้า
<laughs>